สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าเมนูวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูแกงป่ามะเขือเหลือง ใส่มะเขือพวง แล้วก็ใส่หมูด้วยนะคะ นี่เลยจ้าก็เป็นแกงบ้านๆนะคะ เป็นแกงป่าวันนี้ มะเขือเหลืองนะคะ ก็หั่นแล้วก็แคะเอาเมล็ดออกให้หมดเลยนะคะ ขยำกับน้ำเกลือนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นมะเขือพวงนะคะ ปนลงไปด้วยนะคะ จะแกงใส่หมูนะคะวันนี้ นี่เลย วันนี้หั่นหมูเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องแกงเผ็ดเนี่ยนี้นะคะ ใบกระเพราจ้า เยอะด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแตกใบอ่อนเต็มต้นเลยสำหรับใบกะเพรา ไปจ้า เครื่องครบแล้วเราไปแกงกันเลย เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่เลยจ้า ผัดพริกแกงเผ็ดกับมะ กับน้ำมันนะคะ ให้หอม เมนูแกงป่านะคะ แกงแบบบ้านๆเลยจ้า แกงใส่หมูนะคะวันนี้ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ผัดเครื่องแกงอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เครื่องแกงหอม ครัวสมพรก็จะมีเมนูมาให้เพื่อนได้รับชมกันอยู่ทุกวันนะคะ นี่เลยจ้า หอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ผัดหมูให้สุกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ แถวบ้านสมพร กาญจนบุรีนะคะ ฝนตกทุกวันเลย แต่ตกก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ มีลมพัด ตกปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดทั้งวันเลยวันนี้ แล้ววันนี้สมพรก็เป็นหวัดด้วยนะคะ เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ผัดหมูให้สุกเลยจ้า มะเขือเหลืองนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ จากต้นที่บ้านของสมพรเอง ขึ้นเองนะคะ ออกลูกดกมากๆเลย กินไม่ทันนะคะ ทั้งมะเขือพวง แล้วก็มะเขือเหลืองนะคะ ต้นหลังบ้านช่วงนี้ออกดอกเยอะ เก็บไปส่งร้านค้า อันนั้นได้สองกิโล นี่ก็กำลังออกดอกชุดใหม่เต็มต้นเลยสำหรับมะเขือพวง หมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเหลืองลงไปเลยจ้า ตามด้วยมะเขือพวง ใส่ลงไปทั้งเม็ดเลยนะคะ ไม่ได้ผ่าเลยจ้า ว้าว สีสันน่าทานมากเลย นี่จ้า ผัดให้สุกนะคะ เราก็ จะมาเติมน้ำลงไปนะคะ เรามาปรุงรสกันก่อน ใส่น้ำปลาค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวขาดเหลือยังไงเราปรุงเพิ่มได้นะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว แค่นี้ละจ้า แกงป่า มะเขือเหลือง ใส่หมูนะคะ นี่ก็เป็นวิธีแกงแบบบ้านๆแบบบ้านสมพรแกงนะคะ เพื่อนๆแกงแบบไหนคะ ใช่แบบนี้ไหม นี่นะคะ ก็เป็นเมนูทำเองกินเอง แล้วก็อร่อยเองนะคะ บางพื้นที่บางบ้านอาจจะแกงไม่เหมือนกันนะคะ เราก็แกงในแบบพื้นบ้านของเรานะคะ นี่จ้า เราก็เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ ให้มะเขือสุก สีสันน่ากินมากๆเลย นี่นะคะ อร่อยอร่อย ทำเองกินเองแล้วก็อร่อยเองนะคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ มะเขือ ใครชอบเมนูนี้ก็นำไปทำทานกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ใส่หมู มะเขือนะคะ ก็ให้ไปเปื่อยหน่อย มะเขือพวงก็ใส่ทั้งลูกเลย กัดดังกรุบ โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับแกงป่า ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงฝนตกอากาศเย็นหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เป็นหวัด ช่วงนี้หลานสมพรก็เป็นหวัดอยู่ ก็เลยติดกันทั้งบ้านเลย ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่มะเขือก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว กินได้แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้ ครัวสมพรนำมาฝากนะคะ ปรุงรสชิมรสเลยค่ะ อืม ได้ที่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาใส่ใบกระเพรากัน มีใบกะเพราที่ดำๆนั่นเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงกับกะเพราสีเขียวๆนะคะ กะเพราแดงจะหอมกว่ากะเพราเขียวนะคะ ใส่ปนกันเลยวันนี้ เสร็จแล้วจ้า เมนูพื้นบ้านนะคะ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ แกงป่ามะเขือเหลืองใส่หมู นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้สมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าที่แวะมารับชมกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมนูหน้านะคะ จะมีอะไร เมนูอะไร อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ